ที่แน่ๆเครื่องยนต์มันออกแบบมาเฉพาะไอ้รถซิ่งจอมเสยต้องไม่ใช่เกียร์ออโต้
ต้องเป็นเกียร์พิเศษแน่
และเสียงเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องทั่วไป
เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ จะได้ยินตามสนามแข่งเท่านั้น
แถมชนแหลกขนาดนั้นเข้าโค้งยังเกาะถนนหนึบ
ใช่ระบบไฮดรอลิก
ไม่ก็โช้คระบบแม่เหล็ก
จะมีสักกี่คนที่หาอุปกรณ์พวกนี้ได้ แถมยังเอามาประกอบกันได้อีก
ในลอนดอนเนี่ยคงมีไม่กี่ร้านหรอก
อู่ธรรมดาธรรมดาทำรถแบบนี้ไม่ได้ ต้องขุดไปให้ลึกกว่านั้น ฮานจีเซลโรมันรับไป ถ้าเจอคนที่ประกอบรถคันนี้ได้ ก็เจอตัวชอ
ไปกันเลย
ขอไปด้วย
อนุญาต
เท็ดเราต้องใช้รถที่ไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ให้มันเจาะเข้ามาอีก เอาแบบซิ่งด้วยนะ
เดี๋ยวจัดให้
จัดการแล้วโดม แจ้งไปฝ่ายวิจัยของ ดี เอส เอส แล้ว
ครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้
งานนี้ไม่ธรรมดานะ